เออเทอร์โบอัตโนมืออ่ะเพื่อนๆจะรู้จักหรือเปล่าอุ้ยยังไงไหปังสวยครับมี วาย สอง สามอย่างนี้ห้าเหรียญแล้วก็อะไรจำไม่ได้นะจัดมาก่อนสองห้าเก้านะฮะ โอ้ ถ้าเกิดไม่มาจริง big win หนีเลยรอบนี้ค่าหนีของจริงโอ้โหมาแล้วแหละแบบนี้โอ้เต็มข้อห้าไผ่เต็มอืมต้องอย่างนั้น โคตรดี
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมเฮียเขียดคนเดิมนะฮะมาอยู่กับเส้นทางของมาจองสองกันหน่อยครับอ่ะเปิดเทอร์โบแล้วใส่เลยแล้วกันไม่ต้องพูดเยอะวันนี้รู้ๆกันอยู่นะเกมนี้เกมในตำนานจริงๆนะครับไปครับมีวายแถวสามสวยไหมไม่สวยไม่ไหลครับอ่ะช่างครับไม่เป็นไรเราก็ใส่กันไปเรื่อยๆนะทุนเรามาเท่านี้ไหวอยู่แล้วชิวๆไปครับยังไง scatter คาอยู่ข้างบนตัวหนึ่งไม่มาเฉยอ่ะ ยังไงฮะอย่ามาล้อหลอกเยอะวันนี้นะเออกะมาใส่แบบชุดใหญ่แล้วนะตอนแรกกะว่าจะแบบมาใส่หนักๆเลยนะแต่ว่าเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะยังไงโอเคห้าไผ่เยอะอยู่นะเมื่อกี้อุ้ยแล้วมีวายสองสามแบบนี้ตัวอะไรไหลบ้างมองไม่ทันสองไผ่มีวายแถวสองแล้วสองไผ่ไหลอีกรอบหนึ่งสามเหรียญสวยงามครับโอ้โหไหลยับ จัดมาฮะหกเก้าหกเลขสวยนะแบบนี้อ่ะมาดีแบบนี้เราก็ขยับไปครับตาม step เราเลยแล้วจัดแบบชุดใหญ่ให้ด้วยมีวายแถวสองยังไงห้าไผ่เพียบเลยไม่มานะไปครับห้าเหรียญแล้วไม่ไหลครับผมใส่กันต่อฮะยังไงขอกดแชร์เลยละกันแบบว่า เทอร์โบอัตโนมัติอะเออเทอร์โบอัตโนมืออะเพื่อนๆจะรู้จักหรือเปล่าอุ้ยยังไงไหปังสวยครับมี วาย สอง สามอย่างนี้ห้าเหรียญแล้วก็อะไรจำไม่ได้นะจัดมาก่อนสองห้าเก้านะฮะ โอ้โหดีจัดครับมานะดีแบบนี้ก็ขยับต่อเลยนะกันนะใส่ไปครับหมับเขาให้แล้วเอ้ยสองไผ่สองเหรียญยังไงอุ้ยมี วาย สอง สาม สี่ครับเจ๋งครับแบบนี้เต็มคาราเบลครับโอ้โหแบบนี้ติดไฟเอาไปขายสวยๆเลยนะคูณห้า ห้าพันเก้าครับจัดมายังไง free game หรือว่า big win สวยๆอีกสักดอกไม่เอาแล้วนะ free game เออค่าหนีนะบอกเลยเอ้ยยังไง โอ้อุ้ยสองไผ่เยอะมากแล้วไม่ไหลครับไปกันต่อฮะเอ้ยยังไงมีวายแถวสองแล้วโอเคห้าเหรียญยังไงสองไผ่มามีวายแถวสองแบบนี้โอ้โหมังกรเขียวใช่ป่ะอันเนี้ยจำชื่อไม่ได้นะ โอ้โชะเขาให้จัดมาก่อนหนึ่งสี่สองเจ็ดครับเปิดนี้รู้เรื่องอ่ะขออีกสักบิ๊กแล้วกันวันนี้ทรงมาดีมากเลยว่ะเอออ่ะสงสัยมาแล้วเนี่ยแบบนี้ทรงนี้โอ้ยมีวายแถวสองนี่สองเหรียญสามเหรียญเพียบเลย อืมจัดมาฮะเต็มคาราเบลไปมา ข้าว่า ขอวัดหน่อยมา เออเผื่อโบ๊ะบะ bet ร้อยจะมานะ กดไปครับ ถ้าเกิดไม่มาจริง big win หนีเลย รอบนี้ค่าหนีของจริง โอ้โหมาแล้วแหละแบบนี้โอ้เต็มข้อห้าไผ่เต็ม อืมต้องอย่างนั้น โคตรดีอะจัดมา หนึ่งศูนย์เก้าหกศูนย์นะ เปิดนี้รู้เรื่องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เลยละกันนะ หนีเลย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ